ทางการเมืองอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้นะคะก็ทำให้รัฐบาล 16 ประเทศ มีการประกาศเตือนพลเมืองที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยในช่วงนี้ให้เพิ่มความระมัดระวังนะคะรวมไปถึงหลีกเลี่ยงพื้นที่การชุมนุมเพราะเกรงจะมีเหตุรุนแรงค่ะ รัฐบาลอังกฤษเตือนพลเมืองในประเทศให้ระมัดระวังการเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยในช่วงนี้นะคะเนื่องจากเป็นไปได้ว่าเกิดการประท้วงครั้งใหญ่ค่ะโดยเว็บไซต์ข่าว UPI ของอังกฤษได้รายงานอ้างแถลงการจากกระทรวงกิจการต่างประเทศและเครือจักรภพของอังกฤษหรือ FCO ว่าขณะนี้มีการประท้วงทางการเมืองภายในกรุงเทพมหานครและพื้นที่ต่างจังหวัดของไทยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมาและมีแนวโน้มทวีความรุนแรงขึ้น ขณะที่นิวซีแลนด์นะคะยังคงคำเตือนที่ออกไว้ตั้งแต่เมื่อวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมาโดยระบุว่าอาจเกิดความไม่สงบจากการชุมนุมและการประท้วงต่างๆในไทยโดยชี้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้อาจบานปลายไปสู่ความรุนแรงได้โดยแนะนำให้พลเมืองนิวซีแลนด์หลีกเลี่ยงการเข้าไปเกี่ยวข้องกับการประท้วงการชุมนุมหรืออยู่ในสถานที่ที่มีคนมารวมตัวกันอยู่เป็นจำนวนมาก เช่นเดียวกับฮ่องกงค่ะที่ยังคงระดับคำเตือนสีเหลืองซึ่งหมายถึงมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดอันตรายขึ้นสำหรับการเดินทางมายังประเทศไทยโดยเตือนให้พลเมืองฮ่องกงที่จะเดินทางมาไทยควรติดตามสถานการณ์และหลีกเลี่ยงพื้นที่ประท้วงหรือสถานที่ที่มีคนรวมตัวอยู่เป็นจำนวนมาก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ได้เปิดเผยว่ารัฐบาล 16 ประเทศได้แก่อังกฤษฝรั่งเศสสวีเดนญี่ปุ่นไต้หวันแคนาดาออสเตรเลียอิสราเอลบราซิลสิงคโปร์เบลเยียมสเปนเนเธอร์แลนด์นอร์เวย์เยอรมนีและฮังการีนะคะก็เตือนนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเที่ยวในไทยแต่ว่ายังไม่ได้สั่งห้ามโดยให้เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นหรือว่าหลีกเลี่ยงพื้นที่การชุมนุมเท่านั้นค่ะ